โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์กัญญารัตน์ซีอีกแล้วนะครับทุกคนก็เซิร์ฟนี้มาบ่อยเหลือเกินทุกคนวันนี้กลับมาทุกคนมาในโปรโมชั่นใหม่ บอกกันเลยครับว่าใครตามผมมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผมรับโปรโมชั่น 1,000 บาทฟรีนะฮะและยังไม่พอทุกคนถ้าใครนะครับมากับเพื่อนที่แบบว่ามีแบบว่ามาเป็นเพื่อนรวม clan กัน 5 คนขึ้นไปแล้วถ่ายรูปเนี่ยจะสามารถรับตัวละครที่แบบว่าโหดเท่ากับตัวละครโปรโมชั่นใหม่ฟรีเลยนะครับบอกเลยว่าชวนกันมาเยอะนะครับอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่ายังไงอะเซิร์ฟนี้นะครับมีแบบว่า1-1ลุมหมอบไว้ด้วยนะทุกคนแล้วก็ของโปรโมชั่นใหม่ตอนนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคนนี่นะเป็นแบบว่า ยังไงอะเป็นฉีดน้ำนะครับ50ถึง300ส่วน500เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าไง legend นะครับผมนี่เป็นแบบดำน้ำส่วน 1,000 เป็น mythic นี้นะครับทุกคนก็ตามนี้นะครับโอเคแล้วก็ระบบต่างๆก็เหมือนเดิมครับผม VP ก็ความสามารถตามนี้นะครับทุกคนดูเลยครับผมนี่นะโอเคมาจังหวะนี้ผมขอไปหาลุยเลยแล้วกันนะครับก็บอกเลยว่าลิงก์กลุ่มสักกจารัสซีก็ใต้คลิปนะครับผมมาหลายรอบแล้วทุกคนซึ่งวันนี้นี่ก็มานัวกับโปรโมชั่นใหม่นะครับเป็นแนวแฟนตาซีนะครับคน มาผมขอดูก่อนว่าเด็กในเซิร์ฟเนี่ยเขาเล่นเซตอะไรกันวะผมว่ามัน น่าจะ mythic แหละทุกคนและอย่างหนึ่งคือมันเห็นอีกอย่างหนึ่งคือที่คนนี่แบบว่ามีกิจกรรมแข่งด้วยเอาเรื่องนะครับดูดิใช่ปะโอ้โหเย็ดเคเอาเรื่องนะครับใครอยากจะแข่งขันก็ชวนเพื่อนๆมา5คนรับของตัวละครฟรีพร้อมกับมาแบบว่าสมัครลงแข่งกันได้นะครับมาทุกคนผมลง mythic เลยแล้วกันเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าแจกโปรพันใช่ปะมันน่าจะ mythic ทางเซิร์ฟแหละผมขอจัดของแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวลงไปนัวดีกว่า มาถึงไม่ต้อง warm ครับผมเรามีเซตหลายเซตอยู่ก็เดี๋ยวบวกเลยแล้วกันนะครับบวกเลยแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวผมมันนึงผมว่าแบ็คปืนนี้มันหลอกเราทุกคนผมว่ามันใช้ AW ทุกคนมันยิ่งหลอกๆเราอยู่นะครับก็เดี๋ยวเตรียมแม็ก AW ไปด้วยแล้วกันนะครับก็บอกเลยว่าเรามาดูได้นะครับลิงก์กลุ่มใต้คลิป ไปเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวขอดูเซิร์ฟเวอร์ครับก็มีเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาทั่วไปนะครับแล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์ PVP โอ้โห1-1คนเล่นเยอะเนี่ย1-1แล้วก็อันนี้คืออะไรเซิร์ฟฟาร์มหมอมียังเซิร์ฟฟาร์มเซิร์ฟฟาร์มยังไม่มีนะครับแต่บอกเลยว่าคน1-1เยอะมากนะฮะดูดิโอ้โหเต็มนะฮะแล้วก็ เซิร์ฟธรรมดาคนก็เล่นเยอะทุกคนธรรมดานี่แบบว่ามีแบบว่าแบ่งไป safe zone ล็อกกี้แล้วก็ที่กับนี้ ผมเล่น safe zone บ่อยแล้วผมเบื่อผมไป Rocky Ford no mythic งั้นกูต้องเอาออกใช่ไหมเนี่ย <laughs> งั้นเดี๋ยวผมไป Rocky Ford no mythic แล้วกันนะครับเดี๋ยวเอา legend ไปเล่นแล้วกันครับ legend อุ้ยแต่ legend ผมมีแค่2เซตดี legend อ่ะกูจะไหวปะวะ legend มีแค่2เซตนะครับไม่เป็นไรฮะลองหน่อยแล้วกันเพราะว่าไปเซิร์ฟไหนๆแล้วก็เจอแบบว่า safe zone แล้วก็ mythic บ่อยละลองมาแบบว่า no mythic legend ดีกว่านะครับดินพันได้หมดแหละทุกคนตอนนี้นะครับ เอ้ย ใส่ไม่ได้สักทีไอ้บ้านะครับ ไปทุกคนลงบวกเลยครับผมมาเจอกันเฮ้ย safe zone ก็13คนเยอะแล้วนะ safe zone งั้นเดี๋ยวผมขอแบบว่าเล่น legend ให้หมดก่อนละกันนะครับแล้วค่อยไปแบบว่า mythic โอเคปะ เล่นให้หมดก่อน โอ้ถือว่าสมีดีทุกคนมีแบบว่าเวลามี protect บอกด้วยนะครับน่ารักเคน่ารักน่าชัง มีคนตี้ผมมา ไอ้เหี้ย ว้าบ้าขนาดนี้กูคงต้องรับอะทุกคน รู้สึกว่าจะเป็นแอดมินผมว่านะครับน่าจะเป็นแอดมินครับว้าบ้าขนาดนี้ โอ้โห พยิมสุดหล่อแล้วกูไม่ใช่หัวตีเฮ้ย
ไม่เอาเลยเลยอะยิวเดียวเลย
เอาเพื่อนกูยิงเพื่อนดีกว่า
ครับเลข7
กูยิงเพื่อน
พี่สุดหล่อครับ
กูยิงเพื่อนดีกว่าเฮ้ยโอ้โหทุกคน
ไป
แอดมินมาปุ๊บถ้ากูไม่รับตีกูว่ากูตายทุกคน นี่ขนาดผมมีตีเนี่ย
เลข7
เอา
กูตกใจเลยวับ ตี
เราไป
ละวับมาเหมือนบังคับให้รับตีทุกคนนะครับ
ตามครับยิว
ไป
โอ้บวกอยู่เว้ย
ไป เราจะต้องไปต้องยิวนะครับ
อุ้ยเจ็บทุกคนเจ็บแตกครับผมโอ้โห ไรตัวนี้ตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บอีดอกนี้เจ็บอีดอกนี้เจ็บ
ยิวครับ YWN อ้าว อยู่ดิ่งมา
บวกอยู่น้องพี่บวกอยู่พี่ไม่ยิงพี่บวกอยู่น้อง แตกทุกคนเอาว่ะ ดิจะแตกดิจะไม่แตกทุกคนอิ่มไอ้ยิมมันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
ตามหาพี่ยิวกัน
ตอนเราพี่อยู่กันนี่กูอยู่นี่
เดี๋ยวพวกมันมาแน่
ไปแล้ว
ตอนนี้ได้ดิเจนไม่อีกหนึ่งเซตนะครับทุกคน ดำน้ำเกิน
ยิวอ้าว
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้
ว้าว ทำ
epic เหรออันนี้ epic เหรอ
ผมแค่มาหาดาราดัง
ตลาดดังเกิน
โอ้โหแรงยังวะ
มึงก็พูดเกินไป
ผมแค่มาหาดาราดังเอ้ยยาผมแค่มาหาดาราดัง
เฮ้ยนาฬิกาปลุกนาฬิกาปลุกตลาดดังไอเด็กนี่ปากแซ่บว่ะ
แค่มาหาดาราเอง
มันอวยเก่งนะนี่อ
ไปแล้วแค่มาหาดาราดังแล้ว
วยเก่งไอ้นี่อวยเก่งอวยเก่งไอ้น้องพี่ขอโทษด้วยน้องมันคือเกม
ยิวเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ยิว
โอ้โหโอ้โหปากดีปากดีเด็กปากดีทุกคน
บอกขอไปเจอแบบหลัง
เม็ดเดียวมึงคงโปถ้าเม็ดเดียวมึงโปถ้าเม็ดเดียวจริง
โอ้
นี่ครับแตกครับผมโอ้โห เอาที่ตัวผมชื่อแอดมินเหรอไม่ใช่ดิ ตัวผมชื่อ YewYN นะครับทำไมเวลาผมฆ่าได้มันขึ้นว่าแอดมินวะกูงงว่ะโหงี้แอดมินก็ได้หน้าดิวะเออทุกคน แอดมินแม่งเอาหน้าไปหมดเลยว่ะโอ้โหเดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนนึง เฮ้ยนัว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 ดีเจยิงกันนัวครับแล้วก็ภาพสวยทุกคนไม่แหลกไม่แหลก โอ้โหโอ้มืดเมื่อกี้หมดหลอดเมื่อกี้หมดหลอด
อยู่ครับอยู่
โหกูตึงอยู่กูตึงอยู่วะนึงผมเพิ่มเสียงไมค์เลยดีกว่าครับมันพูดผมไม่ค่อยได้ยิน
ไปเลยครับพี่เรา อยู่ มา แม่
โอ้ทุกคนนัวไปว่านัวไป
จำได้ว่าพี่บิวทำหนา พูดมากอยากเขาเรียก
โคตรโคตรตึงตึงมากเอ้ยไม่ตึงโนเนียโนเนีย อะไรอ่ะโห ลุมผมคนเดียวแล้วตีผมหายหมดเลยโอ้แตก โหงงว่ะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเดินเซตสุดท้ายแล้วปะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยถ้าหมดนี้คงต้องไป mythic ทุกคนเซตหมดนะครับเพราะว่าของมันหมดอะนะครับเดี๋ยวรอเกิดใหม่แป๊บนึงนะครับ แล้วตีกูก็4 คนคงจะไหวเนาะ ผมงงว่าทำไมผมมี Legend เยอะกว่า Mythic วะเออแล้วผมไม่คิดเลยว่าวันนี้ผมจะได้มาเล่นเซิร์ฟ Legend นะครับเนี่ย เออเช็ดแค่ มารอบนี้เซตสุดท้ายของเราต้องแบบว่าเล่นให้คุ้มหน่อยเมื่อกี้คือแบบ น่าจะเก็บของดิสก่อนนะโอ้โหดูตี้กูดิ ตี้กูเละเลยอะ
เยอะแยะ
ยับยุยี่เลยอะ
S
เดี๋ยว
S O
โอ้โห เยอะชิบหายเมื่อกี้เผลอแป๊บเดียวนี่ตีผมหายหมดเลยเมื่อกี้นะครับ
โอ้มาเป็นร้อยเลย
เยอะเกินมันทีกูว่ามันก็โนเนียไปว่ะทุกคน
ใครยิงกูพ่อตาย
ใครกูพ่อตาย เฉยเลย
เอ็กมาแบบโคตรมวย ช่วยด้วย
เฮ้ยนี่ใช่ไหมวะ
พ่อตาย
เจนเก่าเหรอ
พ่อตาย
เจนเก่าเหรอ
พี่ยิวนะ เฮ้ยพี่ยิวไอ้ยิวมา
มาใส่มึงอ่ะมาใส่มึงอ่ะ ตีแตกไปดิมึง
เอาพี่ยิว
นี่แตกไปดิมึง ไม่ดับขยับแจ็ค
พี่ยิวอย่าครับผมพี่ยิว
โอเคโอเคน้องพี่บิงเองน้อง
พี่ยิวไป
ทุกคน เยอะไปกูว่าเยอะไป ค้างหนึ่งแตกแตก กูว่าเกือบแตกเก็บของนะเฮ้ย ทุกคนดูดิมันลุมผมคนเดียวเลยอ่ะโหอะไรวะน่ะว่ากูแตกว่ากูแตกว่ากูแตกยังไงก็แตกยังไงก็แตกยังไงก็แตกกูเลย เฮ้ยขอดิสไปเก็บเซตก่อนได้ปะ เฮ้ยตีผมเริ่มเพิ่มมาทุกคนเอาวะตีกูเริ่มเพิ่มแล้วแต่ผมเป็นแบบว่าเซตสุดท้ายเลยไงทุกคน คือถ้าหมดคงจะแบบไม่มีเซตใหม่แล้วอะนะครับเซตใหม่เนี่ย
พี่ยิวเป็นไรเนี่ย
แตกหนึ่งเออสวยเพื่อนเก็บไปเก็บพอพอพออุ้ยเพื่อนกูแตกเพื่อนกูแตกโอ้โหโอ้โห เอ้ยมันเจ็บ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  ตอนนี้คือไม่รู้ว่าใครเป็นใครคือแบบกูเห็นหัวกูใส่เดี๋ยวนะไม่ฮะไม่รู้ว่าพวกกันหรือเปล่านะเห็นหัวคือใส่ทุกคนตอนนี้บอกเลยว่าเห็นหัวคือใส่เก็บปืนด้วยอะเก็บหัวด้วยอะเก็บของหน่อยไม่ได้หิวไม่ได้หิวไม่ได้หิวหรอกไม่ได้หิวหรอกไม่ได้หิวหรอกบอกเลยว่าไม่ได้หิวไม่ได้หิวหรอกแต่ของเพื่อนอะแค่แหละ ไอ้นี่ยิงกูข้างหลังไอ้นี่เนียนไอ้เฮียนี่เนียนไอ้โหทุกคนเต็มบ้านเต็มบ้านเพื่อน โอ้ โหพักก่อนพักก่อนพักก่อน โอ้มึงไล่กูเลยนี่โอ้โหทุกคนมาไล่ผมนะครับเดี๋ยวขอจูก่อน ไอ้เฮียนี่มายืนนิ่งเลยดูดิเดี๋ยวคนนี้มายืนนิ่งเลยทุกคนดูดิ ไอ้แอดมินนี่หว่าแอดมินไม่ยืนนิ่งเลย แม่งไม่ล่าเลยแอดมินอะแม่งยืนนิ่งเลยทุกคนดูดิยังเหลี่ยม เจ็บเจ็บเจ็บเข้าหัวหัวไหลเม็ดมากหัวไหลเม็ดมาก บังเกอร์มันนี่ไงแตกวนอิ่มอิ่มอิ่ม อิ่มอิ่มอิ่มเอออิ่มดูดู <laughs> ไอ้ยีมันก็ดูไปเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยทุกคนเดี๋ยวผมดิดแป๊บนึงแล้วกันของผมหมดเอ้ยเดี๋ยวผมไม่มีของเล่นเอ้ยเหลืออะไรวะบวกต่อปะ เออศักดิ์ศรีมันค้ำคอต้องบวกต่อโดนบวกต่อแล้วนะครับเพราะว่า ตอนนี้ตีเราเริ่มเยอะแล้วฮะ ว่าเป็นแม่งสายเดียวกูแหละตีมั่วนะไม่ใช่อะไรตีมั่วไม่ใช่สายโหดนะตีมั่ว ไม่เข้าหัวเพื่อนเดียวเลยทุกคนเมื่อกี้ โดนแต่หัวเพื่อนว่ะ บัตรช็อตหนึ่งหนึ่งจะไหววะหนึ่งหนึ่งอะลองดิลองหนึ่งหนึ่งดิอะขอสักช็อตนิดหนึ่งหนึ่งกูเนี่ย มาดิ เอาตีกูมาแล้วครับผมนี่โอ้โหไม่ว่าจะหนึ่งหนึ่งซะหน่อยนะครับแต่พอดีเพื่อนรักผมอะครับเพื่อนรักผมสวย ยังไงก็ไม่รอดเลยนี่ไงเรียบร้อยเก็บตัวครับทุกคนผมว่าได้เวลาดิสทุกคนดิสไปนึงเดี๋ยวมาดิสแป๊บ <laughs> อิ่มอิ่มอิ่มแอดมินขอดิสก่อน
ไปรออะไรอะไปแล้ว
ไปดิครับอิ่มเฉยแล้วทุกคน ประเด็นคือใครจะไปรู้ว่าจะมาเล่นเซิร์ฟ Legend ไงคือผมก็งงเหมือนกันเพราะว่า ID ผมไม่มี mythic เยอะกว่า Legend อีกนะครับและแอดมินก็มาอีกไม่รู้แอดมินคนนี้คือคนเดียวกันที่คนที่ให้ของผมหรือเปล่านะเพราะว่า เดี๋ยว เอ๊ะ อ๋อตกใจนึกว่าของไม่ ไอ้เหี้ย อ๋อ อ๋อฮะ เหมือนของมัน bug ว่ะทุกคนคือแบบผมไม่ได้ใส่กระเป๋ามั้งแล้วแบบยังไงอะแล้วคือยังไงเนี่ยของคือแบบ คือของกูหายดิเงี้ยคือแบบกูหายฟรีเหรอ โอ้โห จบกันที่ทำมาอุตส่าห์บรรเลงนั่งเก็บของ หายหมดหายหมดเจ็ดแม่ เฮ้ยของผมหายหมดเลยทุกคน อะไรเนี่ย ไอเราก็เห็นแบบไม่ใส่กระเป๋าแล้วเก็บของมันเก็บได้เราก็เก็บไปรัวๆนะครับอะไรอะ แล้วนี่คือของกูหายหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ย what the fuck โอ้โหทุกคนกูต้องมานั่งปั้นใหม่เลยว่ะเมื่อกี้รู้สึกว่าหลายเซตด้วยยิงเองแค่2เซตที่เหลือของเพื่อน <laughs> โอ้กูท้อว่ะ ทุกคน ผมต้องมานั่งคัดสรรเซตใหม่เนี่ยมานั่งไม่คัดสรรนั่งหาเซตใหม่แล้วนะคน เอาแอดมินทำไมยิงเองอะ
ไอ้ลาวไอ้เหี้ยไอ้ลาวไอ้โง่
ไอ้เราโง่ไอ้โง่ไอ้โง่เอาขุยมือแอดมินมันก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห คือกูท้อว่ะทุกคนได้ผม VP 8นี่หว่าทุกคน เราดูสี VP นี่ว่าแต่ละคน VP อะไร VP 8เยอะสุดแล้วนะครับแล้ว VP 10กับ VP 9อ่ะ ขึ้นมาทำไมอ่ะอ๋อ9กับ10นี่คือเติม 2,500 3,000นะครับโหบอกเลยว่า กูไม่มีเซตเลยว่ะ
ดูจะโดนเปล่า
ไปดิไปดิไปไปดิไป safe zone ก็ safe zone ไปของกูจะหมดเหมือนกัน ไปแอดมินแล้วมึงไม่คลิกออกแล้ว แอดมินจริงป่ะวะเนี่ยเฮ้ย หรือว่ามัน bug วะทุกคนตอนที่มัน warp มาหาผมตอนแรกอ่ะหรือว่ามันมาข้างหลังผมวะงงวะ เฮ้ยแต่บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้นัวมากผมว่า Legend ก็มันดีนะมันแบบว่ามันไม่ตายง่ายไปไม่ตายยากไปแล้วแบบว่าวัดหัวจริงๆอ่ะเพราะมันไม่ได้ยิงรัวเนี่ยของมาแล้วของมาแล้วของกูมาแล้วมาดิได้ปะ ของผมมาแล้วทุกคน โธ่คือแบบต้องแบบว่าต้องใส่กับลงไปใส่กระเป๋าในเซิร์ฟนะครับแล้วก็ออกเข้าใหม่ใช่ไหมโอเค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 เข้าใจแล้ว ไอเราก็นึกว่าของไม่เข้าเก็บมาท้อแต่ผมว่าถ้าให้ดีก็คือแบบ ใส่กระเป๋าไว้ดีที่สุดนะใส่กระเป๋าไว้ดีกว่ากันตายกันตาย อ่ะผมจะเข้าตีใครเนี่ยตอนแรกผมอยู่ตีโซล่าแล้วผมมั่นใจว่าโซล่านี่คือแอดมินจริงหรือเปล่านะเพราะตอนแรกมันเห็นมัน warp มาอยู่หลังผมอะไม่รู้ว่าผม bug หรือเขา lag หรือเขายังไง แต่ขอต้องจัดมันต้อง mythic อะทางนั้นอะคือมันต้อง mythic อะทุกคน นะครับ
ฮ่าฮ่า
ตอนนี้ใช้ปืนแม็ก
เฮียมาเป็นสิบเคยจะเล่นวะ
AW นะ AW นะครับจัดไป AW
ไอ้ไม่เหย่ดิ
มาทุกคนได้เวลาจุกแตกแหลกตูดนะฮะ มาครับแค่นี้พอผมว่าได้จุกครับได้จุกแค่นี้ได้จุกครับไป โอ้โหบอกเลยว่ากระเป๋า มันใหญ่ไปมันทับ BK ครับ ทับ BK โอเคทับ BK แล้วสวยๆทุกคนเมื่อกี้ไป warm มือ legend มาละมาเอ้ยกูแอดมินเย็ดแม่
มากันอยู่สองคนนะ
กูว่าละตากูไม่ได้ฝาด
หมดอ่ะ
แอดมินปากแซบเลยเฮีย
น้องชาย
กูจะออกนอก safe ได้หรือเปล่าตอนนี้กูถามหน่อยแอดมิน
น้องเล่นกับแฟนพี่ชาย
แค้นนะ
เออน้องเล่นกับแฟนอยู่ ไอยูมาไอยูมา กูแล้วไม่ไปเราไปทำไมไปแล้วก็ตาย
ใครวะ
อุ้ยโอ้โหดอกนี่ไอ้ดอกนี่พูดน่ารักว่ะ
มีใครเล่นบ้าง
อายุมาไปก็ตายบอกว่าไปก็แตก
ทุกคนไม่ปองยูครับทุกคนต้อง
น้องมีใครเล่นบ้าง
ไปก็แตกนะครับไปฮะไปก็แตก
แคนเยอะเลย
ไอเด็กนี่มันแบบคิดว่ากูโหดมากมั้งเด็กไอ้น้องบอกเลยว่ามึงจำผิดกูกากอะน้อง
เนี่ยพูดอ่ะ
ไม่ได้เก่งกูกาก
พูด เนี่ยแฟนผมอยู่
แตกกูได้กูได้กูได้มินกูได้อย่า
ยูโคแตกอ่ะยู แกนสีแดงอ่ะพี่ เออยูธรรมดาเท่าไหนอ่ะ
เฮ้ยเด็กคนนี้มันอวยเก่งว่ะเอ้ยเด็กคนนี้มันน่ารักว่ะทุกคน โอ้มึงก็พูดแรงเกิน ไอเด็กเหี้ยดิ
อี
ไอเหี้ย
ยู
แต่คน อวยก็มีคนด่าก็เยอะ <laughs> กูเนี่ยแต่สำนี้เด็กอวยผมมันมีอยู่ 2-3 คนอ่ะอ้าวด่ากูละโอ้โหด่ากูละ
เออยูลองฟ้องไง
ด่าละ คือมึงขึ้นมา เอออุ้ยโหมีเด็กอวยกูน้ำตาจะไหลวะมีคนปกป้องกูด้วยไอ้เหี้ย
มายิงอะถ้ามึงยังไม่หยุดหุบปากอะ
น้ำตาจะไหลวะ
อยากตายวะล่ะ
จะตายวะโอ้โหแอดมินเรื่องเถินเฮ้ยข้างบนบนตึกลงมา
มันยาวมันยาวมันยาว ไอ้ยูโรเซอร์ ไอ้เหี้ยกูแตกเลย
เยอะ
โอ้โหโอ้โหเย็ดแม่
ยูแตก
สามคนไม่เซิร์ฟได้ไงวะเฮ้ย
ไอพี่ยูแตก
ไอ้เหี้ย มาสามคนเลยอ่ะโอ้โหแม่งแล้วแอดมินก็แบบมันไม่เข้ามันไม่เอาแอดมินด้วยมันเอากูเดียวเลยด้วย
ได้
เดี๋ยวไปทุกคนเอาใหม่ใหม่ เออผมว่าอย่างที่บอกไปว่า legend ก็มัน legend มันตายไม่เร็วอ่ะแต่ mythic มันตายเร็วหน่อยทุกคน mythic ถ้าหนึ่งหนึ่งมันก็โอเคเพราะมันตายเร็วดีไงวัดกันไปเลยแต่ว่าโดนลุมอย่างเงี้ยเห็นไหมโดนลุมแม่งจุกไม่ทันเลยเมื่อกี้ผมจะโดดหน้าต่างครับคิดแม่งไม่ทันว่ะแต่เราคิดว่ามันแค่คนสองคนยัดแม่งมา 3-4 คนเลยมั้งเมื่อกี้นะครับ เอาใหม่ดิ
พี่ยิวไม่พูดเลยพี่ยิวไม่พังหรือเปล่าวะ
กูแตกกูพูดได้ไงเฮ้ยเมื่อกี้เฮ้ยจัดของอยู่ มา มีคนมีชื่อสีแล้วกูแบบไม่มีสีเลยอ่ะเออ ดูดิคุณภาพกูแอดมินยังแตกเอ็ดแม่เอาอะไรไปสู้วะเฮ้ย โอ้โหเอ้ยแอดมินยังไม่แตกเหรอกูแอดมินเปิดจับปะวะเลือดแสนปะวะแอดมิน เนี่ยดิงลาเซฟให้เอาแค่แหละ รู้สึกว่าไอตัว RGB ที่มันด่ากูวะไอ้เหี้ยน่ะ RGB โน 1เนี่ย ผมจะขึ้นตึกใหญ่ทุกคน โอ้โห ไปฮะทุกคน โนเนียโซเซีย
ยิวโอ้ยิง
โอ้โห
โอ้ยิวทำไมยิวไปไวจังอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้มินเดี๋ยวมึงก็รู้ไปไวเดี๋ยวมึงก็รู้อ่ะ
เอามาแจกกู
เดี๋ยวมึงก็รู้ทำไมไปไวแอดมินไอ้สัตว์
ชมกับเลชม
เย็ดแม่
ตลอด
<laughs> ชมปุ๊บตายตลอด
ชนปุ๊บได้ตลอดไอ้เหี้ย
ยิวใส่ชม
อยู่ใส่ชม
เมื่อกี้
ใจใส่ชม
ยิวเหรอฮะ ยิวเป็นลมไหมอ่ะ
โอ้โห ยี่เป็นลมโอ้โห อยากให้มึงโดนแท็บเหมือนกูมากเลยเมื่อมันมาเป็นกับดักเลยเย็ดแค่
หรอหรืออะไร
โอ้โห
โดนยิวค่ะ
โดยยิวค่ะ
กูไม่เก็บเซ็ตด้วยกูได้ครบเซ็ตเลย เออจริง ลงผงเลยอ่ะ
ยิวมันหลกปกไอ้เอ้ยด่ะ
เก็บใส่กากหรอ
ใส่กูยับหรอกเขาว่าจะใช้กากหรอกใช่โอ้โหน้องพูดจาดีน้อง จริงไม่กากหรอก legend ก็เอามาเล่น no legend ได้นะครับไอ้ no mythic ได้นะครับ legend นี่อย่าทิ้งนะครับ
เตือน
กูว่าไอ้บินเปิดก๊อตปะวะดูดิ
โอ้ยครับทุกคน
เขาไม่เก็บของนะ
กูนี่แป๊บเดียวแตกไอ้บินยังไม่แตก
ถ่ายคลิป
และไอ้บินแค่ VB5
มันโง่นะครับทุกคนอย่ามาเล่นกับยิวนะครับ
นะ
พี่ปาร์ตี้เขายังอยู่นานกว่าอี
ยิวเล่นโง่โง่ทันโดของด้วยนะครับ
ปาร์ตี้ยังอยู่นานกับพี่ยิวอีกอะ
อันนี้ยิวขึ้นไปเออขึ้นไปดูอยู่เป็นกำลังใจอยู่ห่างๆยังห่วง
กำลังใจอยู่ค่ะยังห่วง ไอ้เฮียไปกูแตกจริงกูพูดตรงๆเลยแม่งเยอะไปว่ะ
นานกูว่าแตก
ไอ้เฮียไอ้บินพากูมาเจอเฮียกูถามจริง
ยิวขึ้นไปแล้วครับทุกคน
พากูมาเจอเฮียเนี่ย
ไปหาเก็บของกันละ
กูเย็ดแม่
ยิวโง่
ว่าบินเปิดก่อนทุกคนเชื่อป่ะ 100% เย็ดแม่ดูกูโดนแบบกูว่าทำยาอะไรมึงดูมินมึงดูมินดิ ไม่กอดกูให้กระทืบหน้ากูเลยเอ้า
โคตรนัว
ไว้ตอนนี้มีสองตีเหรอมีสองตีกันเองเหรอ แล้วมึงดูมินยังจุกอยู่ต่อเลยมึงดูไอ้มินยังจุกอยู่ต่อได้ทุกมึงดูดิมึงดูดิ ไหนกูอยู่ไอ้มินละอะอยู่เพื่อนกูฝูงละลองดิว่าหรือว่ามันไอ้มินมันเก่งจริงวะ หรือว่ามินมันเก่งจริงวะทุกคน เดี๋ยวดักทางขึ้นดีกว่าเออ มึงดูดิ แม่โดนใส่4-5 ตัวยังไม่ตายมินดูดิ ไอ้เหี้ยดูกูโดนแป๊บเดียวกูแตกเลยแม่ ว่าไอ้บินมันใช่วะไอ้บินเนี่ย มึงเห็นกูเห็นมินแล้วกูแบบรู้สึกห้าวตามมันไงแต่พอกูเล่นจริงๆกูแป๊บเดียวแตก เฮีย เฮียบินนี่หว่าสัตว์เอ้ยตกใจ เนี่ยเราจะมาดูด้วยบินทำไมไอ้มินนี่แบบเลือดแสนวะ
หาตามกูมาโดนยิง
เออเลือดไอ้มิน
มันเยอะก็โดดลงมาหน่อยดิเฮ้ย
เลือดไอ้มินก็ลดเหมือนกันนะเว้ยทุกคนลดเหมือนกันครับแต่มันจุกได้นี่หว่าเออลองดิเออแต่ไม่ชินกับ mythic ก็ได้ว่ะเออ โอ้ยจะหุยนอนใช่ไหมอันนี้ไม่ลุกออกไป
อย่าได้ออกไปเลยเชียว
ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งนี่ไม่ลุกออกไปนะครับ
เมื่อกี้มืดป้าฮัลโหลตัดหน่อยดิเมื่อกี้มืดป้า
แค่หัวไหล่อ่ะมาเดียว
อ๋อเพราะผมไม่รู้ว่าผมเพิ่งมาเล่น
ผมมาเล่นเหมือนกัน
อุ้ยล็อกหัวปะเนี่ย ไอ้แค่นี้ล็อกหัวกูไม่เล่นแล้ว ไอ้จ้าเมื่อกี้มึงยิงตัวนั้น
โอ้โหอยู่เยอะชิบหายทุกคนดูดิ สรุปคือตอนนี้มันเหมือนจะมี2แคนมันยิงกันนะครับมันเลยไม่กล้าลงมานะครับมันมีอีกแคนที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วกูกันเป็นอยู่2คนน่ะมัน2แคนแต่กู2คนเนี่ยยัดแม่ ยัดแม่ยัดแม่ แอดมินแตก อร่อยเฮียอะไรทุกคนแอดมินยังแตกเลยเออแสดงว่ามันจุกผิวว่ะแอดมินแสดงผิวมันไม่ได้เปิดก่อนนะครับมันเปิดผิวมันผิว กูคงต้องฝึกเยอะว่ะ นี่กูเอาเซเล็กดีกว่ากูเก่งเซเล็กไอ้เหี้ย นี่กูเก่งกับเซเล็กไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะกูอะของเก่งยัดแม่เซตใหญ่กูไม่สู้หรอก ใครจะสู้วะนี่เนียนเนียนเนียนมาล่ะ นึกว่าเพื่อนนึกว่าเพื่อนอะดินึกว่าเพื่อนดิ นึกว่าเพื่อนดิ
ไม่โดน
มานึกว่าเพื่อนทุกคน
ความมั่นใจในตัวเองที่ไหน
เอ้ยกูไม่ไหวจังวะ โอ้โห สอบมหาอำนาจทุกคนตอนนี้
ตายตามไปถึง
ไอ้คลิปมึงไม่รับต้องหากูอีกแล้วแอดมิน
เขาจะโดดยิงไปอยู่ครับ แต่ไก่
ว่ามันต้องย้ายตึกมาฝั่งหนึ่งหรือว่าโดดมาฝั่งนี้ทุกคน
เอ๊ะทำไมเขาบวกกันนาน
แล้วไม่ขึ้นหาแฟนเหรอ อุ้ยอุ้ย
ตกเหรอมึงตกเหรอมึงตกเหรอ มึงตกเหรอมาหนึ่งดิมาหนึ่งนี้มามาหนึ่งนี้มา
มาเอ๊ะ
มาดิ มาหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งดิมาหนึ่งนี้มา หนึ่งหนึ่งไม่สู้พวกมึงอ่ะหนึ่งหนึ่งพวกมึงไม่สู้ว่ะฮัลโหล
เลยค่ะเอาเข้าไปโฟคือตายอ่ะ
นี่ไงออกแล้วไงแอคเดือนเนี่ย
มาแล้วหนีทำไมอ่ะ
โอ้ข้ามไปจุดนี้มาดีกว่าทุกคนข้ามไปจุดนี้มาดีกว่าว่านะ
เว้ยเลยล่ะ
ปล่อยไปเถอะปล่อยไปเถอะ
มาเราจุดนี้แล้วขึ้นมาลอยข้างบนดีกว่าทุกคนโอ้มันหนึ่งไม่กล้าหนึ่งทุกคนเออเริ่มเข้ามือเนี่ย ต้องแบบจุกบ่อยๆว่ะผมว่านะ
ไม่หรอกไม่ยอมนะ
ดูขึ้นก่อนย้ายตึกก่อน
เย้
มันต้องมี step แอดมินเฮ้ยแอดมินแบบจะขึ้นไปโมซัวไม่ได้มันจะแตกเอาเฮ้ย โอ้โหแม่งเอ้ยมันไม่ไหวทุกคนมันโดนลุมอ่ะมันต้องหนึ่งหนึ่งอะครับ2-1ก็ยากแล้วครับถ้าเป็น legend ได้อยู่แต่ mythic นี่คือแบบโอ้โหเจ็ดแม่วูบวูบเดี๋ยววูบเดี๋ยววูบครับ มา เออแอดมินเนี่ยเราต้องใช้สมองเล่นแอดมินเออไม่ใช่จะขึ้นข้างบนอย่างเดียวเราเอาตีอื่นมาเพราะว่าตีข้างล่างมันขึ้นไม่ได้เหมือนกันเราจะตีข้างบนดีกว่าแต่เมื่อกี้กูวิ่งไปเนียนมันก็
เก็บของเลย
ได้
ตีกูดีกว่าตีกูดีกว่า ตีกูดีกว่า
มาดิ
อะไร
แตก
มาจากไหนไม่รู้ครับจากกูเนียน
แดงอยู่เฉยแดงแดงอยู่เฉยแดง
มาจากไหนไม่รู้ครับจากกูเนียน
ตีดิให้ลักตี้เร็ว
มึงจะตีกูเหรอไหม
ไอ้กูจะตายแล้วกูตายกูก็ไม่เลยจบโอเคเปล่า กูรอบเลยกูไงใช่ปะล่ะ ว่ากูไอ้เหี้ยนี่รอบเลย
มาดิโอ้โหผมไม่กล้าดึงผมมันมึงตามกูมาแล้วมึงหนีมึงตามมาทำพรื้นี่ มามึงใส่เดี๋ยวกูนี่มา อุ้ยมืดมืดมืดนะไม่ใช่มันกูมืดมาเข้าหลังกูแล้วลุมกูแล้ว โอ้มาสองคนนี้เขายังหนีเลยทุกคนไปครับไปต่อครับโอ้โหขึ้นไม่ได้ละขึ้นยากละกูยากละขึ้นยากละตอนนี้1 2ไป ตัวผมจะทำการขึ้นแบบรวดเร็วให้ดูนะฮะแม่งโนเนียเกินผมว่า ไปครับทุกคนขึ้น
เพื่อนว่าเธอกูอ่ะ
เฮ้ยกูเห็นหมื่นแล้วกูไม่กล้าเติมเลยจ้า เฮ้ยเห็นหมื่นแล้วไม่กล้าเติมเลย
อุ้ยเชี่ยนี่เจ็บเชี่ยนี่เจ็บ
ไม่ไหว
เชี่ยนี่เจ็บเชี่ยเจ็บเชี่ยเจ็บโหโดนดีเลยสัตว์
พวกมึงลงมาทำอะไรกัน
มาสองเองทุกคนพวกผมอะ
สงครามจบลงแล้ว
แอคแป๊บนึง ไปยืนข้างซ้ายข้างขวาดิเฮ้ย ยืนดิ
ยืนดิ
ไอ้จะ เปิดได้ทุกตัว
ตึงไป เฮ้ยเฮียตึงไปยิงใครไม่ได้ทุกคนมันได้แค่เจ็บอะเข้าใจปะ ได้แค่เจ็บไม่ถึงกับ กำลังบอกเลยว่าได้แค่เจ็บไม่ถึงกับตายโอ้โห ทุกคนจะบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้โคตรมันโคตรนัวเนียนะครับทุกคนเดี๋ยวก็แบบ ขออีกสักรอบได้ไหมเข้าไปอีกหนึ่ง ผมอยากปิดท้ายด้วยการหนึ่งได้ไหมทุกคนหลุดว่ะแต่ผมหลุดว่ะขออนุญาตหน่อยโอ้โหแม่งเอ้ยจะบอกเลยว่าถ้าจับถังได้มันก็ได้ทุกคนแต่ผมก็ เอาตัวถ้าผมโดนลุมบานเนี่ยมันได้อยู่คนถ้าจุกหลบอ่ะผม VP 8เนี่ยทุกคนจุกหลบได้ครับแต่ถ้าแบบว่าจะให้ยิงแรกให้มันแตกอ่ะผมว่ายากทุกคนนะครับโดนลุมอย่างเงี้ยแต่ถ้าหนึ่งได้แน่นอนครับกูแตกอ่ะเนี่ย โอ้กูแตกฟรีเลยทุกคนโอ้โห มาไหนก็มาแล้วขอปิดท้ายด้วยการลองหนึ่งหนึ่งนะครับลองแบบว่าเซิร์ฟหนึ่งบ้างแล้วกันนะครับมาทุกคนจะมายิงให้ดูครับว่า Legend เนี่ยมันยิงกันประมาณไหนบ้างนะครับเพราะยังไม่ได้ยิงแตกสักเซตเลยโอ เค มาทุกคนเรามาหนึ่งกันดีกว่านะครับปิดท้ายปิดท้ายปิดท้าย นะครับโอ้เมื่อกี้แม่งกูค้างแตกหลุดแตกนะครับ มาดิเพื่อน Legend เลยเพื่อน แต่บอกว่าเซิร์ฟนี้โคตรนัวเนียผมว่านำถ้ามาคนเดียวมึงเล่นแค่หนึ่งหนึ่งอะถ้าไปอย่างเมื่อกี้ก็จุกได้อยู่แต่แบบว่ามันยิงใครเขาไม่ได้จริงก็เล่นไปก็ไม่ได้อะไรนอกจากความมันนะครับเมื่อกี้นะ <laughs> ได้ความมันนะแต่ถ้าหาเพื่อนได้สัก 3-4 คนผมว่าไหวนะ กูมาหนึ่งหนึ่งกูไม่ได้มาให้มาแจกของเฮ้ย อ๋อไอ้นี่มันหาของทุกคนแล้วก็ทำการดิดดิฮะอรอเฮียอะไรเอาดิดไม่ได้อีกไปนะ ไปครับนะฮะอีกซึ่งขอสักเซิร์ฟ111ผมอยากใส่11มากทุกคนตอนนี้ขอสักเซิร์ฟหนึ่งแล้วกัน11 11 11นี่เซิร์ฟบนสุดเลยครับผมมาทุกคนปิดท้ายหวังว่าจะเจออะไรแบบว่าเด็ดเด็ดเด็ดดวงเด็ดดวงหน่อยแล้วกันนะครับประกัน11นะครับมาดูกัน เจอหรือเปล่านะครับ เอาเจอเป็น legend เก่าอ่ะโหอีเวนต์ เซตเก่าอ่ะก็ได้เซตเก่าก็ได้มา เซตเก่าเซตเก่าดีมาผมไม่เสียวาอยู่แล้วเซตเก่า มาทุกคน มีกระใจมีน้ำใจพอ
ของจริงกำลังจะลงมึงเจอกูแน่
ทับบีเคกัน มาทุกคน อย่าเปิดหัวกูนะอย่าเปิดหัวกูนะเหลี่ยมนะไม่เอานะมาทุกคนเรามาปิดท้ายผมเจอคนนี้นะฮะคนนี้ไม่มีของทำไมเขาไม่มีของฮะมันแจกโปรใหม่ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้โพสเมลเหรอเลยมีมาแอดให้ หรือมาใหม่ นี่มันก็คมเหมือนกันนะเนี่ย แต่งตัวเหมือนไม่มีอะไรแต่แม่งเอาเรื่องนะของไม่มีแต่ฝีมือดีคนนี้ อันนี้มันมือปืนมีนาย โอ้โหไม่น่าชมมันเลย <laughs> แต่ผมก็โกงมันตรง VP8 นะทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับคงขอจากไปเท่านี้นะผมเซิร์ฟเวอร์กัญญารัตซีมากี่ทีกี่ทีก็ไม่ผิดหวังโดยเฉพาะมารอบนี้คือมันมากผมชอบผมถูกใจตรง legend มากๆแล้วก็ mythic นี่คือถ้ามาแรกๆต้องมันต้องจุกอะคือมึงต้องจุกถ้าโดนลุมไม่ก็หาเพื่อนมาอย่างที่บอกไป 3-4 คน ถ้า3คนผมว่าในลุมยังไงก็แตกถ้ามีคนแตกบ้างแหละผมมากับไอ้บิน2คนเลยแบบว่าไม่ได้อยู่ทีเดียวกันไงแล้วก็กระจายกันด้วยทุกคนนะครับถ้ามา3คน2-3คนลุมอะบอกเลยว่าไม่ต้องมีคนแตกแทนมันอะแล้วก็เก็บของออก save อะไรเงี้ยทุกคนนะครับโอเคชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับทุกคนอยากดูต่อไปก็ กดติดตามช่องผมด้วยอย่าลืมเซิร์ฟนี้ก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปทุกคนกัญญารัตซีทุกคนไปละเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับ